สวัสดีครับผมเซเบนจาก rdd car center นะครับ คลิปนี้นะครับเบนก็จะพามาแนะนำสี่ประตูเกียร์ออโต้กันอีกสักหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า TOYOTA Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ J Plus Z Edition ตัวนี้นั่นเองนะครับเอ้ยตัวนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นิดๆนะครับผมเท่าไหร่เดี๋ยวเบนพาไปดูอีกทีนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้สี่ประตูเกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเบนซ์พาไปชมด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ แล้วก็พาชมรอบคัน แล้วก็เข้าไปที่ด้านในดูสำเนาเล่มกันอีกทีนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับตอนนี้เบนซ์ขออนุญาตฝากไว้นิดนึงนะที่เบนซ์มีทั้งปี สิบเก้า ที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ และก็มีปี สิบเก้า ที่เป็นสีขาวด้วยนะครับอ่ามีทั้งสองสีเลยนะครับ ติดตั้งแคริบอยมานะฮะส่วนปีใหม่ๆก็มีนะครับ จะมีเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จนถึง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็จะเป็นโฉมหมูป่านะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ กลับมาสู่คันนี้กันเหมือนเดิมดีกว่า กลับมาสู่คันนี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวเป็นพาชมตัวห้องเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้สภาพรถอ่าโครงสร้างเดิมมากนะครับผมนี่โครงสร้างเดิมนะครับน็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวแก้มนะครับแก้ม แก้มนะครับ นี่กิบกิบนะครับ ตัวนี้ไม่เคยแกะมาเลยนะครับ ตัวโคมไฟหน้านะครับ เดิมโรงงานนะครับ เอ เอ นะครับ นี่นะครับ ตัวปั๊มนะครับ บนคานนะครับ ยังชัดเจนอยู่นะนี่ยังชัดเจนอยู่ ตัวนี้ต้องถูนิดนึงนะครับอ่าตัวปั๊มยังชัดเจนอยู่นะครับ ไฟหน้าเดิมๆแท้โรงงานเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ นี่ใครชอบรถเดิมๆนะครับ ก่อนก่อนปรับสภาพนะครับ มาที่เบนซ์ได้เลยนะครับ ที่เบนซ์มีให้เลือกสรรมากมายนะครับ หลายรุ่น ก็บางทีนะครับ เราไปดูที่เต็นท์ข้างนอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ปรับสภาพมาหมดแล้วนะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับ ขายแบบสภาพเดิมๆแบบนี้ให้เห็นนะครับ เราก็อาจจะไม่เห็นสภาพเดิมก่อนซื้อเนาะแต่ที่เบนซ์นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าได้เห็นสภาพเดิมๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะปรับสภาพว่าเป็นแบบไหนนะครับ อย่างไรนะครับ ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบนะครับอ่ะมาที่ตัวห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้ก็อ่า ดูจากสภาพน็อตนะครับนี่สภาพน็อตสวยงามนะครับไม่เคยแกะเครื่องมานะครับแล้วก็ตัวน็อตไม่มีสนิมเลยนะครับสวยงาม นะฮะ นี่รอย mark ต่างๆนะครับ mark ต่างๆยังเดิมๆอยู่นะ นี่ไอตัวอะไรนะแผ่นเพจนะครับ นี่แผ่นเพจสวยงามนะครับไม่มีสนิมเลย นะครับนี่คานด้านหน้านะครับนี่ นี่น็อตด้านหน้านะครับนี่เดิมๆนะครับผมเดิมๆเลย นะครับ นี่ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับสวยงาม นะครับไปกันต่อนะแล้วก็เดี๋ยวเบนซ์จะพามารีวิวในส่วนของ เรื่องของดีไซน์อะไรอีกนิดนึงนะครับทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวเต็มๆก่อนนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของแก้มด้านข้าง นะครับนี่น็อตแก้มด้านข้างนะครับสวยงามนะครับไม่มีการแกะถอดเงะอะไรแต่อย่างใดนะครับเม็ดอาร์คอ่าเม็ดอาร์คโอ้โหแน่นๆนะครับเม็ดอาร์คนี่ เออไม่ไม่ค่อยเห็นเนาะไม่ค่อยเห็นเนาะมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ พอมาเม็ดเม็ดอาร์คทีไรไม่โฟกัสตลอดเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงสวยเรียงตัวสวยงามนะ ปั๊มของโรงงานนะครับสวยงาม ประตูนะครับ เม็ดอาร์ค นี่ชัดเจนนะครับอยู่ครบ เดิมๆแน่นอน นะครับ ประตูด้านหลังนะครับนี่ นะครับหัวน็อต ใสแจ๋วเลยนะครับสวยปิ๊งเลยนะครับ นี่นะ นะแผ่นสติกเกอร์นะครับสวยงามนะนี่ไม่มีการลอกเลยนะครับ โครงสร้างนะครับถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะ ตัวกระบะนะครับด้านด้านซ้ายนี่นะครับเม็ดอาร์ค นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันอยู่ครบชัดเจนนะครับ ก็สวยงามนะครับมีรอยการใช้งานบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวเก็บ ปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบนะครับ ด้านหลังนะครับของเขานะครับมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังมาสองจุดนะครับซึ่ง เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะโรงงานไม่ได้มีออกมาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป นะครับ ด้านหลังนะครับติดตั้งหลังคา Carry Boy นะครับมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ทรงเขาจะเป็นออกเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับมีเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับก็จุของได้เยอะ นะครับ ไปดูกัน นะครับ นี่นะครับก็ ด้านหลัง นะครับไอ้ด้านในของ Carry Boy นะครับก็บุมาด้วยตัว เอ่อลักษณะหนังเทียมอะเนาะนะครับเป็นออกสีครีมครีมนะครับสีครีมครีมนะครับก็เดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ก็สวยแล้วนะครับ มีรอย ขาดนิดนึงนะ จากการใช้งานนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับ ทางเบนซ์ไม่ได้ เก็บสภาพให้แต่อย่างใดนะครับ อันนี้ ขายไปสภาพแบบนี้เลยนะ แต่ในเรื่องของความสะอาดนะ เดี๋ยวเบนซ์ทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ซ่อมแซมให้นะ ในส่วนของตัว หลังคาแคดดี้บอยทั้งด้านนอกด้านในนะครับ นี่ ก็กระบะใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งแม็กไลเนอร์มานะนะครับ สังเกตจากด้านท้ายนะ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ นี่โอเค ไปกันต่อนะครับ โคมไฟนะครับ นี่ตรงนี้มีรอยขูดขีดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เป็นปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตัวยางกันบ้างนะครับ ตัวยางอันนี้เป็นดันลอปนะครับ ไซส์ สองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหก นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบสอง นะครับ ประมาณปลายปลายปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางนะครับ อ่า ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ใช้งานได้อีกปี สอง ปีสบายๆนะ สองปี สาม ปีนะครับ ช่วงล่างดำๆแบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างดำๆเลย อันนี้มีฝุ่นนิดนึงนะครับ อ่า มีฝุ่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าช่วงล่างยังดำอยู่นะครับ ไม่ติด ไม่เป็นสนิมนะ อืม มาดูในส่วนของช่วงล่างด้านหลังกันต่อนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ตัวช่วงล่างนะครับ ดำๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเยิ้มนะ ถือว่าค่อนข้างพร้อมใช้งานนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ นะครับ ก็สี่ประตูออโต้ที่เบนซ์นะครับ มีให้เลือกหลากหลายคันนะครับ ก็ลองเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับ มีทั้งหมดรวมๆแล้วกว่า สามสิบ คันเลย นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับ ได้ปี สองพันสิบเก้า ไป นะครับ สองพันยี่สิบ ก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับ หมื่นสอง สองหมื่นสามหมื่นนะครับ ก็ได้โฉมหมูป่านะครับ ก็อยู่ที่ใครชื่นชอบแบบไหนนะ ตัว น็อต ประตูนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ สวยงาม นี่สวยงามเลยนะครับ ก็ถือว่า ดูดีนะ ดูดีเลยนะครับ นี่ นะครับ หัวน็อตดูดีเลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คเนี่ยดูดีเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวด้านในนะครับ ตัว J Plus นะครับ เขาจะเป็นสีดำนะครับ สีดำล้วนเลยนะครับ ก็เน้นทำความสะอาดง่ายนะ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ก็ ใครชอบสีดำก็ J Plus เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ มีการติดตั้งล้อแม็กมาด้วยนะ นี่ ติดตั้งล้อแม็กเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ปกติตัว J Plus จะไม่ใช่ล้อแม็กนะ ตัว J Plus เขาจะเป็น เอ่อ เป็นล้อกระทะนะครับ สีดำนะครับ แต่อันนี้มีการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับ ดีไซน์นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ดีไซน์ห้าก้านคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเป็นล้ออัลลอยนะ นี่ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเลยนะครับ ใครที่อยากได้ล้อแม็กนะครับ ก็จัดได้นะครับคันนี้ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ตัวเบาะผ้านะครับ ในฝั่งของผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ไม่มีรอย แตกไม่มีรอยขาดเลยนะ นี่เห็นไหมเส้นสายของเขาสวยงาม นะครับ สวยงามมาก นะครับ ก็ ล้างสีดูดฝุ่นนะครับทำสปานิดนึงก็สวยงามละ นะครับ ด้านหลังเดี๋ยวพาไหนๆมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ไปกันต่อด้านนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับ เบาะค่อนข้างสวยงาม นี่เห็นไหม นี่ใครเบื่อนะครับที่ ต้องใช้เกียร์แมนนวลนะครับ นี่ลองมานี่ก็ได้นะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ สี่แสนเก้าพัน เท่านั้น เบาะนะครับ นี่สีดำแบบนี้นะครับกำมะหยี่นะครับ เส้นสายดีนะครับ ตัวนี้ ใช้งานน้อยนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ มีที่พักแขนมาให้นะครับ นี่ที่พักแขนมาให้ ตัวเบาะเองนะครับ สามารถปรับขึ้นได้นะนี่ปรับขึ้นได้นะ เห็นไหมเพิ่มพื้นที่สัมภาระในการวางของได้มากขึ้นอีกนะครับ ปรับขึ้นได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ แบบหกสิบสี่สิบนะ ตัวนี้ ติดแถมไม่นี่มาให้ด้วยนะ ตัว ตัวที่ตั้งนะครับฉุกเฉินนะครับผม นี่ เออค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านคนขับกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเบนจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับเร่งเครื่องให้ฟังกันบ้างนะครับ ด้านหน้าตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ทั้งไฟโคมใหญ่แล้วก็ไฟตัดหมอกเลยนะครับ ไฟจะออกสีเหลืองๆส้มๆนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าถนอมสายตา เพื่อนผู้ร่วมขับขี่บนท้องถนนนะครับ ดีไซน์กระจังหน้านะครับ เป็นดีไซน์หน้า Rocco นะครับ เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับ ก็ให้ความรู้สึกดุดัน นะครับน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่สวยงาม นะครับโฉมนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิด ตัวห้องเครื่องนิดนึงแล้วกันเนาะเพื่อนๆคุณลูกค้าจะได้ดู ความสวยงามของเขานะครับ นี่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับโฉมหน้า Rocco ป้ายภาษีนะครับ ตัวนี้หมดกันยาหกแปดด้วยนะครับ ยาวๆไปเลย นะครับ กุญแจนะครับ มีทั้งหมดสองดอกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัว กระจกนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับ ปรับไฟฟ้า นะครับปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ พับกระจกมองข้างได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูเลขไมล์กันเต็มๆ นี่เลขไมล์ นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะครับ นี่ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ สองพัน รอบแน่นๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ maintenance ล่าสุดมา maintenance ครั้งต่อไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับขับได้ประมาณ เจ็ดพัน โลนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะต่อได้เลย นะครับ ตัวหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอมาตรฐานของ Toyota นะครับก็ตัวนี้ ค่อนข้างสวยเลยนะเนี่ยมันเขาไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะไม่มีรอยเล็บรอยนิ้วมือเลยนะ มีแต่ฝุ่นนิดหน่อยนะครับถือว่าสภาพ หน้าจอค่อนข้างดีนะมีช่องใส่ ซี ดี นะครับแล้วก็ช่อง ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ มาอย่างละหนึ่งช่องนะ ส่วนตัว แอร์ นะครับตัวนี้จะเป็น แอร์ ปรับแมนนวลนะครับนี่อันนี้ไลฟ้านะครับปิดก่อน มาพร้อมกับตัว เขาเรียกตัว สิบสอง โวลต์นะครับสองช่องซ้ายขวานะครับเกียร์นะครับอัตโนมัตินะครับพร้อม manual mode นะครับสามารถ shift lock ได้นะครับจอดใน ห้างได้นะครับผม shift lock แล้วใส่เกียร์ N ได้นะครับตัว โหมดการขับขี่นะครับมีทั้ง Eco Mode Power Mode นะครับ Eco Mode สำหรับการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ Power Mode สำหรับการเร่งแซงนะเบรกมือนะครับเบรกมือธรรมดานะครับใช้งานง่ายๆนะเข้าใจง่ายๆนะ การดูแลรักษาไม่ยากนะครับระบบแมนนวลเป็นอะไรที่ถูกที่สุดแล้วนะ ตัวที่พักแขนนะครับใหญ่กว้างนะครับพักแขน ขับรถยาวๆนั่งสบายนะครับนี่ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มด้วยนะครับมีกล่องสำหรับใส่ของด้วย นะครับอ่าโอเคนะแอร์เย็นนะครับเย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมตัวด้านบนนะครับแผงหลังคานะครับสวยงามนะนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแผงหลังคาไฟนะครับไฟ ทุกดวงติดหมดนะครับไฟแผนที่ติดหมดทุกอย่างนะนี่ ช่องเก็บแว่นนะครับมีมาให้นะ ม่านนะครับ ม่านพร้อมกระจกนะติดตั้งมาให้แล้วนะครับสำหรับด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวขอดูสำเนาเล่มแล้วกันนะพาดูสำเนาเล่มนะครับรถ นี่ รถทุกคันนะครับอ่าไม่มี ตัดต่อก็ไม่น้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ รถลำดับเดียวจากอาคเนย์แคปิตอลนะครับรถของเราเองนะหมดสัญญาเช่ามาแล้วจากผู้เช่ารายเดิมนะครับก็มาทำการจำหน่ายให้ลูกค้า นะครับ ไว้ เลือกชมนะครับ ก็เผื่อใครยังไม่ทราบนะที่ของเราที่บริษัทของเบนนะครับเป็นบริษัทอ่าอัน เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหรือหน่วยงานรัฐนะครับ โอเคนะมาดูกันที่สำเนาเล่มกันนิดนึงนะครับตัวนี้ลงเล่มนะครับเป็นจังหวัดระยองนะครับ ลักษณะนั่งสองตอน ท้ายบรรทุกมีหลังคานะครับติดตั้งลงเล่มมาเรียบร้อยนะครับรุ่นปีคศสองพันสิบเก้า นะครับนี่ Toyota นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ แรงม้าพิมพ์ตกไปไหนเนี่ย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ นี่เจ้าของลำดับเดียวนะครับ ก็คืออาคเนย์แคปปิตอล นะครับ ไม่มีที่อื่นมาปนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ อ่าตัว อันนี้นะครับ ตัวภาษีนะครับ ภาษี ต่อล่าสุดนะครับ แปดพันสี่สิบเก้า บาท อันนี้เป็นในส่วนของ เอ่อนามนิติบุคคลนะ ถ้าเป็นในนามบุคคลนะครับ ภาษีหารสองนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ สี่พันยี่สิบ ห้า บาทโดยประมาณนะ ถ้าลูกค้าเป็นรายย่อยนะครับ ซื้อไว้ใช้ ซื้อไว้ใช้เองนะครับ ในครัวเรือนก็ภาษีลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น ในนามนิติบุคคลนะครับ ก็ภาษีเท่านี้เลยนะครับ ลูกค้า ก็ประมาณนี้นะครับ รถก็มีหลากหลายนะมีหลากหลาย ใครท่านไหนอยากดูโฉมหมูป่าที่เป็นพูดถึงนะครับ ก็สามารถย้อนลงไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ อันนั้นเบนซ์จะพารีวิวคันไมล์เก้าหมื่นนะ ไมล์เก้าหมื่นไมล์น้อยที่สุดนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ถ้าท่านไหนดูเลขไมล์มากกว่านั้นได้นะครับ ดูเป็นไมล์แสนกว่านะครับ ก็ราคาจะอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับโฉมหมูป่านะ เดี๋ยวท้ายคลิปพาแวบๆนิดนึงแล้วกันเนาะด้านนี้ก็เบาะสวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถยนต์คันนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างครบทุก องค์ประกอบนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ มีคันเดียวนะ ถ้าเป็นโฉม Rocco Z Edition นะครับ มีแค่คันเดียว แต่ถ้าดูเป็น อ่ะถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มีแค่คันเดียว แต่ถ้าดูเป็นสีขาวเนี่ย เห็นนะมีเรียงเป็นตับเลยนะครับ เรียงเป็นตับเลยสีขาว แต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์มีคันเดียว สีขาวมีหลายคัน แต่สีบรอนซ์นะครับ เปลี่ยนล้อมาแล้วนะ เป็นล้อแม็กนะ นี่ โฉมหมูป่านะครับ เดี๋ยวพาดูเร็วๆเลยดีกว่า ก็ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาสี่โมง ยี่สิบสี่นาทีครับ แดดแดดก็ เริ่มอ่อนๆแล้วนะครับ ไม่ร้อนเหมือน ก่อนหน้านี้นะ นี่นะครับ โฉมหน้าหมูป่านะครับ ก็จะมีอยู่ที่มีอยู่ห้าคันนะ ลองมาเลือกชมกันได้ นะครับ เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้เหมือนกันสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมิดนะ ก็ไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น กว่า เอ้ย เก้าหมื่น กว่าโลนะครับ เป็นคันนี้นะ ที่เหลือก็จะไมล์แสนแสนบวกบวกนะครับ ก็ฝากไว้ แล้วกันนะครับ ก็ใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ